จริงเหรอ
มันจะบอกว่าเนื้อหานี้มีลิขสิทธิ์
ลง Facebook ดิ
ถ้าได้ Facebook ก็ได้แต่ว่ามันกินเวลานาน
เออ
นะครับตอนนี้กำลังเดินทางกลับจากวัดนะครับไปออกกำลังกายกันมาตอนนี้
ไปเอาน้ำออกครับ
ไปเอาน้ำออกครับน้ำ ก็เอาเลือดชั่วๆออกนิดนึงได้แผล 2-3 แผลครับออกกำลังกายเตะตะกร้อกันวันนี้ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับนะครับไปบ้านแล้วก็จะว่าจะไปทำอาหารกัน วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับผู้บ่าวขับรถวันนี้
วันนี้เราจะกินผัก น้ำพริกผักแล้วก็ตำแตง พูดคำว่าแตงนะครับตำแตงครับ
แตงอีกแล้วครับ วันนี้
กินแตงกินแตง
ไปเจอที่ทำงานก็เธอก็ดีครับนิสัยดีมากวันนี้
โอ้
ก็ไม่รู้จะทำไงครับมีคู่ซะแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
ก็น่าเห็นใจอยู่
ทำบุญไว้ครับทำบุญไว้เยอะ
โอเคครับวันนี้ เหงื่อออกเยอะไหมครับน้ำออกเยอะไหมวันนี้
ๆวันนี้เอาน้ำออกเล่นตะกร้อ
ได้เยอะนะครับตอนนี้
อยากมีเธอเป็นแฟน
พนักงานขับรถเรานะครับบ่าวก๊อต เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางต่อนะครับไปดูเส้นทางดีกว่านะครับ เส้นทางจากวัดสู่บ้านก็ไม่ไกลมากครับไม่กี่ไมล์เท่านั้นเอง ตอนนี้เรากำลังจะเข้าคาฟอร์ดแล้วนะครับ มีรถวิ่งคู่ด้วย อากาศที่นี่โล่งเย็นสบายครับที่เมืองซาลานาถือว่าเป็นเมืองน่าอยู่มากอีกเมืองหนึ่งสำหรับคนที่ ไม่ชอบความวุ่นวายในเมืองหลวงครับที่นี่อากาศดีมาก ไปไหนรถก็ไม่ติดครับต้องติดครับไม่ติดก็ขับไม่ได้ รถไม่ติดครับเราไปอยู่แล้ว
ถนนโล่ง
ติดฮะ โล่งเลยครับ
อากาศปลอดโปร่ง ที่มโหฬาร มีสวนข้าวโพด
สวนข้าวโพดด้วยรอบข้างนี้นะครับ บรรยากาศ
ใจ มาสุข
รอบข้างก็บรรยากาศดี อันนี้เราอยู่ที่ประเทศอะไรครับเนี่ย รายงานหน่อยครับ
อเมริกาครับผม ไม่ใช่ลอสแอนเจลิสนะครับไม่ใช่นิวยอร์กแต่เป็นเมืองซาเลนา
ซาและ
ลูกทุ่งลูกทุ่งอย่าบอกว่าบ้านนอก
ลูกทุ่ง เป็นชนบท
ทุ่งลูกทุ่งชนบท
เป็นชนบท
แต่บ้านนอกแล้วต้องออกเสียงบ้านนอกบ้านนอก
นะครับกำลังลงแล้วนะครับลงคาฟอร์ดแล้วตอนนี้เลี้ยวซ้าย นอนไปตรงไปนอนวัดวิชิต้านะครับเราไปมา2 วันแล้ววัด วันนี้ไปวัดจริงครับวันนี้
เนี่ยว่าไงบรรยากาศนะ
บรรยากาศสวยครับ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อของซื้อผักซื้ออะไรสักหน่อยนะครับไปกินกับน้ำพริกวันนี้ น้ำพริกจากทาง LA ครับพี่โบนะครับลองเอามาจากลองบีชแคลิฟอร์เนียเลยนะครับวันนี้
ลองบิดลองบิด
พี่โบบอกไปหาผักไว้น้องเดี๋ยวพี่เอาน้ำพริกไปเองเอาเราก็จะไปหาผักครับ นี่ก็ขับรถเราคงจะแวะดิลอนสักแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาไปวันวันภาษาของคุณ
อันนี้ติดไฟแดงนะครับ
รับสมัครพนักงานเข้ามา
ไฟเขียวแล้ว
มองตา เหงาไปวันวันภาษาคนคุ้นหน้ากัน
บรรยากาศน่าโยครับบ้านก็ ถนนโล่งเลยนะครับในนี้วันจันทร์นะครับ ขณะนี้เวลาประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้วนะครับแต่ว่ายังสว่างอยู่เลย โอ้มีเสียงแคนด้วยนะครับนี่อเมริกานะครับ
โอ้ยคิดฮอด คิดฮอดปลาของใหญ่
ใจแม่เจ้าเทลา ผู้ เพื่อเลี้ยงเฮามา น้อง ใหญ่ ใหญ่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  โอ้ยคนที่เพิ่นคาดไว้เป็นเคยนั้นบ่แม่นสาย โอ้ยนี่แหละครับแวะนี่ก็ได้หรือว่าไปตลาดเวียดตอนนี้ก็ได้เนาะ ความหมาย น้องสั่ง โอเคครับพี่น้องตอนนี้เรามาถึงตลาดดีลอนแล้วนะครับเราจะมาแวะซื้อผัก ซื้อแตงหน่อยนะครับเพื่อไปทำอาหารกินกันเย็นนี้ นะครับเจอกันครับโอเคครับสวัสดีครับผม ว่าดู
เทียมท
ทางมี ไม่มีใครเหยียบเท้าครับ สวัสดีครับพี่น้อง